สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในช่องพี่เนญ่ากับน้องณิชาพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ เช้าวันนี้ น้องณิชายังไม่ได้อาบน้ำนะคะ น้องณิชามานั่งระบาย ส
สี
ี เป็นการใช้เวลาว่างวันหยุดนะคะ โรงเรียนหยุดสองวัน
ค่ะ
เนื่องจากว่าพี่ๆประถมเข้าเข้าค่ายลูกเสือกันนะคะ กับยุวกาชาดน้องก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน อันนี้เป็นกิจกรรมยามว่างอีกแล้วนะคะ น้องกำลังระบายสีอะไรคะลูก
สี ที่บิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ หัวยังฟูอยู่เลยนะคะ น้องยังไม่ได้อาบน้ำ
อืมจะ
พี่เนญ่าไปอาบน้ำอยู่นะคะ โอ้สีสวยจังเลย ระบายไปแนวทางเดียวกันลูก อันนี้ก็เป็นสมุด ระบายสีนะคะ เมื่อวานน้องได้รางวัล ชนะเลิศการประกวดวาดภาพระบายสีนะคะ น้องระบายสีงาน วัน คริสต์มาสนะคะ คุณลุงซานต้า น้องได้อันดับหนึ่งนะคะ ในระดับชั้นอนุบาล อย่าให้เหลือสีขาวไว้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นการช่วยพัฒนาในเรื่องของจินตนาการนะคะของเด็กๆ แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ฝึกระบายสีทุกวันทุกวันเดี๋ยวน้องก็จะระบายเก่งกันเองนะคะ อันนี้น้องยัง เส้นยังไม่ ไปในแนวทางเดียวกัน แต่ว่าน้องไม่ระบายออกนอกเส้นนะคะ ค่อยๆฝึกกันไปนะคะ เพราะน้อง เพิ่งอายุได้ห้าขวบ แต่ว่าชอบวาดรูปชอบระบายสีนะคะ ก็ทำให้เด็กมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ดีกว่าไปนั่งเล่นโทรศัพท์ นี่กำลังระบายรองเท้านะคะ รองเท้าสีม่วง มิกกี้เมาส์ในจินตนาการของน้องณิชา
มิกกี้เมาส์ก็คือถุงมือน้องเขาจะเป็นถุงมือสีเหลือง
อ๋อค่ะ
ถุงมือสีเหลืองตัวน้องก็จะดำชาพี่ชีพีพีชาชา
ค่ะ อ๋อใส่เสื้อเซ็กซี่มากเลยค่ะ เสื้ออันนี้เป็นเสื้อพี่เนญ่านะคะ แม่ซื้อมาให้ใหม่แล้วเสื้อชุดนอนณิชา อันนี้เป็นชุดเก่าของพี่เนญ่า
ลับลับลับเจเจบีจี มันสีจืด
ค่ะ วันนี้น้องใช้โทนสีฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะพี่เนญ่ามาแล้ว สวัสดีค่ะพี่เนญ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เนญ่าก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ จะระบายกับน้องไหม ระบายก็ไปหาอุปกรณ์มาลูก เดี๋ยวน้องระบายเสร็จแล้วน้องไปอาบน้ำ
แล้วพี่ก็ระบายต่อเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ก็ระบายของหนูต่อเหรอ
ไม่ของหนูก็ต้องระบายของหนูเสร็จก่อนค่ะ พี่เนญ่าก็มาแล้วนะคะ พี่เนญ่าชอบวาดรูปนะคะ ไหนดูพี่เนญ่าวาด อันนี้เป็นสมุดระบายสีของพี่เนญ่านะคะ วาดรูประบายสี อ่า ผลงานพี่เนญ่านะคะ พี่เนญ่าชอบฝึกวาดดวงตา
อาปูชิโน่ เอปิโต จ้าจ๋าจีจ๋า
เมื่อวานนี้ที่น้องวาดนะคะ
จูจูจ๋า
อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูว่าน้องจะวาดอะไรกันนะคะ